เดินมาตอนนั้นก็ถวายแล้วก็เมื่อไม่ได้มาครั้ง
ร้านเนี่ยนะ วัดเนี่ยนะ
ลงทาน
มาถึงแล้วนะคะ
วัดเลย
เราได้สองรอบเลยเหรอดีจัง
ต่อมาจะมาส่งบายไม่ได้มาส่ง ก็นำไปสร้างที่หลังเขาจะมากกว่า บอกได้ป่ะครับ บอกได้อยู่ไหม
เอ้า
ตั้งจับลาบก่อน
ตั้งสำหรับแล้วเนาะป้าเนาะ
ไม่รู้ว่าไม่มีคน ว่าแต่คนข้างหลังยังไม่ลง
ข้างหลังยิ่งลงนะ
เมารถ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานั่นก่อน
ย่า เอฟ ซี โทรมาบอกให้ย่าเอาแนวพลาสเตอร์ ติดอันนั้นติดสะดือ
สวัสดีค่ะพ่อกำนัน สวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับครับครับยินดีต้อนรับ
กำนันเนาะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไป
แล้วแล้วแล้วว่างเครื่องไอ้นั่นอยู่
เอ้า
เอาของมาไหม
มาไหมเดินดู เดินดูมอง
แต่อย่าเธอไปไหนไปเดินไหน
เดินไปเห็นยังอยู่นี่ล่ะ
เราคือทีมงานเดี๋ยวไปพักบ้านผมก็ได้
คฤหาสน์มาจะมาบ้าน
ว่าบ้าน
คฤหาสน์หลังไงมาอยู่หนาวัด
บอกคือคือทีมงานห้องเนาะ ว่าน่ะคือของ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเด้อ
มามาแม่มา
เฮ้ยนี่ก็อยู่ตรงนี้เอง
ไม่กันนั่นเกษียณแล้ว ก็เพราะไอ้ พ่อจับกัน
มาได้มาจากสายบุญเนาะเด้ ที่เกียรติ
โอ้ประตูโค้ง
แมนคือก็ภาษี
อืม
แต่ใส่งบประมาณไปหาหาแสนหาแสนหา
ค่ะ
เป็นไอ้ นั่นบุญนี่แหละเป็นยางบุญเยอะนะครับเป็น ว่าซอย เอ่อเป็น
เป็นสะพานบุญเนาะมาเอามาซอย
พี่น้องหลายๆพวก เอฟ ซี ของทางลุงพ้นเนาะขอบคุณ
อ๋อที่ได้จากร่วมมาจาก เอฟ ซี ลุงป้าด้วย
แมนลุงป้าได้ไหมด้วย
ประตูทางเข้า
ครับทางเข้าเลยครับประตูไอ้ประตูโขงตรงนี้แหละ
ค่ะ
เวลานั้น
อดีตอดีตอดีตอะไรนะ
กำนัน
กำนันเนาะ อดีตกำนันนะคะ
อดีตกำนันตำบลหนองแสง ตอนนี้เกษียณนะครับ
โอ้ ตอนนี้เกษียณแล้วเนาะ
โซมามองนอน
หาเบิ้ง
นอนนี้ก็ได้
ที่อยู่ที่
กว้างขวางแล้วก็สะอาดสะอ้าน
ตัวนี้เป็นไอ้เป็นโล่งให้ให้พวกพุ่มไม่ออกคนมาจำศีลจำวัดนี่สิถ้าเฮาก็จะจำน้ำเพิ่นนั่นแหละ เป็นบุญน้ำกันเนาะครับมาอยู่นี่แหละวัดป่าแสงทองเฮา ซึ่งวัดเฮากับ ก่อตั้งมาปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับปีแต่ก่อนนี่เป็นเป็นสำนักสงฆ์เป็นปราสาทเขาเป็นลื่น ก็เลย ทางวัดทางบ้านเนาะก็เลยเป็นตอนนี้เป็นวัดทางเป็นทางการมาแล้วก็โดนแล้วล่ะ ที่ใบตาตั้งเมียงแล้ว ก็ซอยกันประคบประหงมมาก
อ๋อ
ใส่สายบุญทางนั้นเนี่ยทางนี้เนี่ยมาสร้าง
โอ้กว้างขวางมากเลยนะคะ นี่ สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะใหญ่มากเลยนะคะ ที่นะคะ
หัวสะอาดสะอาด
ใช่
หัวสะอาดมากเลย
นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะ พาดวัด เพิ่งสร้างแล้วเสร็จบ่สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ นี่นะคะให้มา นอนที่นี่นะคะให้มานอนที่นี่ก็ โอ้สุดยอดมากเลยนะคะ กว้างมากเลยนะคะ พื้นนะคะพื้นเงียบ โอ้มองส่องไป
ปูเร็วเด้
ขนาดเห็นแต่เงานะคะ
ย่าใช่อะไร
สวยมากเลยนะคะ
อืม
ฟังทางโน้นนะคะทีมแม่ครัวนะคะ
อ่าหอมปลาแดกเนาะ
ทีมแม่ครัวกำลังทำ น้ำยาขนมจีน
หอมปลาแดกปลาร้า
โอ้น้ำยาขนมจีนนะคะหอมฟุ้งมาทีเดียว
โอ้จำไม่ได้แล้วคอยนั้นจำไม่ได้เลย
นี่ค่ะ
ลืมแล้ว
โรงทาน ลุงพลป้าแตนนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ อยู่ติดกับหอระฆัง โอ้ ดังแน่ๆเลยได้ยินลงมา ทีแรกนะคะเพราะว่า วัดแห่งนี้นะคะเราเคยมาแล้วนะคะตั้งแต่มาทำ ทอดกฐินนะคะ หลายปีแล้วนะคะตั้งแต่มา จัดเตรียมต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะตอนนี้ก็ กำลังทำความสะอาดนะครับ โรงทานคงจะเยอะมากเลยนะคะ เห็นป้ายติดนะคะมีแต่โรงทานโรงทานทั้งนั้นเลยนะคะ ป้ายติดก็คงจะมีหลายโรงเนาะตั้งแต่นู้นนะคะตรงนู้น สุดมาได้ยินชาวบ้านเขาบอกว่า สี่นะคะสี่หมู่บ้านนะคะ สี่หมู่บ้านนะคะจะมาทำ โรงทานกัน คงจะคนจะเยอะนะคะเพราะว่าคน ญาติโยมนะคะว่าจะมาจำศีลนะคะจำศีลนะคะ ได้ยินข่าวว่า ชาวบ้านเขาพูดว่าพรุ่งนี้คงจะขาว นะคะเพราะว่ามีแต่แม่ออกแม่ขาวนะคะ พระอะไรเนาะ
เจอต้มน้ำซุปเตา เจ้ย
นี่นะคะ
ยังไม่ครบอ่ะ
ยัง
ยังไม่ครบแปดป่ะ
เราเคยมาแล้วนะคะวัดแห่งนี้นะคะมาตั้งแต่ หลายปีก่อนแล้ว
จ้า
ชิดก็มา
ตัวใหญ่มันใหญ่มันยิ่ง มันยิงฟุบ
ให้
ถ้าเรามี
พัด
ถ้าเรานอนข้างในนะมันคงไม่มียุงแล้วมั้ง
ลมนะคะ เพราะว่าปิดเนาะเราปิดก็คงจะ
มีอยู่เราใช้พัดลมยิงเลยตัวใหญ่
กว้างขวางมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีโรงทานวัดโนนธาตุ อ๋อโรงทาน คงจะเป็น น่าจะเป็นส้มตำนะคะบ้านบ้านบ้าน บ้านเชียง แล้วก็จะมีโรงทานเยอะแยะเลยนะคะ วัดแห่งนี้นะคะ เราเคยมาแล้วนะคะตั้งแต่ หลายปีแล้ว หลายปีแล้วนะคะที่เราเคยมาที่นี่ ตอนนี้ก็นะคะ สะอาดหูสะอาดตานะคะเพราะกว้างมากเลยนะคะนี่จะเป็นทางเข้าวัด ทางเข้าวัดนะคะจำได้แล้วนะคะแต่ก่อนแต่ก่อนมันจะมีต้นไม้นะคะต้นไม้ใหญ่ นี่ทางเข้านะคะ มาตอนก่อนนะจะมีต้นไม้นะคะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นต้นไม้นะคะเราจะนั่งอยู่ตรงนี้กัน แต่นี้มา มาตรงนี้ มาปีนี้นะคะต้นไม้นะคะไม่มีแล้วนะคะตรงนี้แหละเนาะตรงกลางนี่แหละที่เห็นต้นไม้ แล้วก็มาแล้วก็ โอ้ แปลกหูแปลกตานะคะไม่ได้มาหลายปี ทางเข้าวัด คงจะเป็น หน่อมงหน่อไม้นะคะทางเข้าวัดนะคะ วัดป่าแสงทองนะคะ มาถึงแล้วไป ไปดูสถานที่นะคะโอ้โห สร้างเมื่อปีพศ อืม ก็นานหลายปีแล้วเนาะ แต่ก็ยังไม่นานเท่าไหร่ โอ้โล่งกว้างมากเลยนะคะ โล่งกว้างมากเงียบสงบ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ